สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ channel ของ MochiParfait อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาแต่งหน้านะคะตามฟิลเตอร์ใน Instagram นะคะ ที่เขาฮิตๆเล่นกันก็จะเป็นลุคแบบว่าแก้มแดง ปากก็แดงนะคะ แล้วก็จะมีความ เอ่อ มีความเงาของหน้านิดนึง แล้วก็หน้าก็จะดู เบลอ รู รูขุมขนจะแทบไม่มีเลยนะคะก็ถ้าอยากรู้ว่าลุคนี้แต่งยังไงนะคะ แต่งไม่ยากมากค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยค่ะ ไปเลย ค่ะ แล้วก็อยู่กับหน้าสดนะคะ เดี๋ยวจะใช้ primer ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าฟิลเตอร์ใน ไอ จี เนี่ย เขาก็จะ หน้านวลผ่องเป็นยองใย ไม่มีรูขุมขนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ จะใช้ไม่เยอะมากค่ะ เราจะแค่ ลงไปบริเวณที่เรามี รูขุมขนกว้าง แล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้รองพื้นต่อนะคะ เพื่อปรับสภาพสีผิวของเราให้ นวลเสมอกัน ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ จะใช้ไม่เยอะมากเหมือนกันค่ะ แค่ คิดว่าน่าจะปั๊มเดียวก็พอ แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยรองพื้นให้ทั่ว ถ้ารู้สึกว่าตรงไหนอยากจะ ลงเพิ่มก็ ลงได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ที่เหลืออยู่บนมือเราเนี่ยแหละ ทีนี้ก็จะลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เพื่อให้มันดูสว่างขึ้น สีที่ใช้ก็จะ สว่างกว่าผิวเราประมาณ เฉดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะลงคอนซีลเลอร์ตามรอยสิวอีกนิดนึงนะคะ เพื่อผิวที่ เนียนกริบของเราใช้เป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะผสม สองสีนี้นะคะ สีสีนี้แล้วก็สีนี้เข้าด้วยกัน แล้วเราก็จะแต้มไปตามรอยสิวของเรานะคะ เก็บงานเสร็จแล้วก็จะลงแป้งฝุ่นนะคะ ใช้ของใหม่ละ เนื่องจากว่าอันเก่าหมดแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเป็นอันนี้แหละ ไปเรื่อยๆ ลงแป้งก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ลงไปให้ทั่วๆหน้า ก็จะได้หน้าที่เป็นเลนส์แบบนี้นะคะ เดี๋ยว shading กันต่อนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการ shading สันจมูกของเราก่อน ต่อไปก็ เก็บกรอบหน้าของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปัดแก้มก่อนนะคะ เพื่อ ดูว่าถ้าแก้มเราแดงประมาณนี้เนี่ย ตาเราควรจะแต่งเข้มอ่อนประมาณไหน เนื่องจากว่าในฟิลเตอร์ของ Instagram เนี่ย เวลาเขาใส่ blush มาให้ มันค่อนข้างที่จะแดงอยู่เหมือนกัน แก้มวันนี้จะใช้สองตัวนะคะ เดี๋ยวจะปัดอันที่เป็นสีส้มอันนี้ก่อนนะคะ ปัดเป็นแนวกว้างๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะใช้ สี แดงกำๆอันนี้ ในบริเวณที่แคบลงนะคะ แตะขึ้นมาไม่ต้องเยอะมากนะคะ แล้วเราก็ เอามา ยีตรงหลังตรงฝ่ามือเรา ก็เราจะเริ่มปัดจากโหนกแก้มนะคะ แล้วก็ลากยาวลงมา จะจะปัดลงมาถึงประมาณไม่เกินปลายจมูกเรานะคะ แล้วก็จะปัดเป็นแนวเฉียง ค่อยๆเพิ่มนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้มไป เหลือๆจากแปรงแล้วก็ ปัดตรงสันจมูก เรานิดนึงนะคะ แล้วก็จะใช้สีแดงนะคะ แตะทีละนิดเหมือนกัน ก็จะ ปัดตรงโหนกแก้ม แต่ว่าเราจะไม่ ลากไปไกลมาก แล้วก็ปัดตรงจมูกด้วยนะคะ ไม่รู้ทำไมเขาชอบทำจมูกให้เป็นสีแดงๆกันในฟิลเตอร์ ต่อไปก็แต่งตานะคะ แต่งตาคิดว่าน่าจะไม่มีขั้นตอนอะไรมาก เนื่องจากว่าในฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะไม่ได้ทำอะไรกับลูกตาเรามาก จะใช้ palette นี้นะคะ สีแรกที่จะใช้นะคะ ก็จะใช้สีแดงอมน้ำตาลตรงนี้นะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาของเราเป็น base แตะขึ้นมาก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ขอทิ้งไปนิดหนึ่ง จะเริ่มจาก หางตาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยเข้ามา ก็ขอบตาล่างด้วยนะคะ ทำเหมือนกันเลยก็คือ เริ่มจากหางตาก่อน แล้วก็เกลี่ยเข้ามา ก็จะใช้สีน้ำตาล ตรงนี้นะคะ เราจะเริ่มจากหางตาก่อนนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เกลี่ยขึ้นไปทั่วเปลือกตา เราจะอยู่เพียงแค่ เส้นโคนขนตาของเรา แล้วก็ลากหางออกไป ขอบตาล่างด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้สี shimmer ตรงนี้นะคะใช้นิ้วเนี่ยแหละ ทาลงไปตรงกลาง แล้วก็ตรงหัวตานิดนึง ตาที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะแต่งไม่เยอะมาก เดี๋ยวไปทำอีกข้างนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามา ดัดขนตาปัดขนตากันต่อ ก็ไปทำอีกข้างมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดัดขนตากัน อายไลเนอร์นะคะ วันนี้จะใช้เป็น สีน้ำตาลนะคะ ก็จะ เขียนหางก่อน พอเขียน liner แล้วเราก็จะ ปัดมาคาร่านะคะ ขนตาก็ คิดว่าน่าจะปัดสักสองรอบนะคะ ต่อไปก็เขียนคิ้วนะคะ คิ้ววันนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีผมม้าลงมาบังก็เลยจะ ไม่ได้ทำอะไรมาก ใช้แปรงในพาเลตเนี่ยแหละค่ะ ฝั่งที่เป็น หัว พุ่มนะคะ วนลงไปตรงสองสี สองสีนี้นะคะ สีอ่อนกับสีกลาง แล้วก็ เบลนลงไปยังคิ้วของเรา แล้วก็ใช้แปรง หัวตัด อีกฝั่งหนึ่งนะคะ มันจะมีสองฝั่งก็คือมีฝั่งหัวพุ่มแล้วก็มีฝั่งหัวตัดอันเล็กๆอันนี้นะคะ ใช้กับสองสีนี้นะคะ สีสีกลางกับสีเข้มลงมาวาดตรงหาง ก็จะได้คิ้วมาแล้วนะคะ เอาผมมาลงแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะทาปากแล้วก็ปัดไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวทาปากก่อน สติกจะใช้สองแท่งนะคะ ก็จะมีแท่งนี้ แล้วก็แท่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้อันที่เป็นสี ส้มพึกโน้ตอันนี้นะคะ ลงไปเป็นเบสก่อน แล้วก็ใช้สีแดงกำๆอันนี้ลงด้านในนะคะ แล้วก็ blend ให้ฟุ้งๆ แล้วก็เดี๋ยวใช้ อันนี้นะคะทาด้านใน แล้วก็ เน้นให้เขาฟุ้งๆนะคะ ใน ฟิลเตอร์เนี่ยเขาก็จะ ปากสีแดงเบอร์ๆกัน ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ปัดไฮไลท์กันนะคะ วันนี้ใช้ตัวนี้ค่ะ ใช้กับแปรงที่อยู่ใน palette อันนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะปัดตรงโหนกแก้มของเรา ถ้าใครมีผมไม่มีผมม้านะคะ ก็ ปัดขึ้นมาตรงโหนกคิ้วหรือว่าตรง โหนกหน้าผากตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ทีนี้เรามีหน้าม้าบังเราก็เลยจะไม่ได้ปัดขึ้นไป ในฟิลเตอร์เขาก็จะมีความ หน้า หน้าวาว หน้า glow อยู่นิดนึง แล้วก็สันจมูกด้วยนะคะ แล้วก็ตรงปลายด้วย ตรงปากด้วยนิดนึง ตรงตรงนี้ค่ะ กระจับปากของเรา แล้วก็ตรงคางนะคะ เสร็จแล้วแต่งคิดว่าแต่งง่ายๆนะคะ ไม่ได้มีขั้นตอนยากอะไรมาก จะมีที่ยุ่งยากหน่อยก็คือ ตรงแก้มนี้ที่จะมีบัตรสองสี เดี๋ยวไปดู finish look กันนะคะว่าจะเป็นยังไง ค่ะ ก็ไป จัดการกับหน้าม้าเพิ่มอีกนิดนึง แล้วก็ เช็คความเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ มีความ แก้มแดงปากแดง แล้วก็หน้า เงาเงานิดนึง ไม่ได้ โกลอะไรมาก หวังว่าจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนี้ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีลุคไหนที่อยากดูหรือว่าอยากให้ทำก็สามารถคอมเมนต์ลงมา ที่ด้านล่างนี้ได้เช่นกันนะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย